สันติสุขที่พระเจ้าจะให้กับเรานะครับพี่น้องที่รักครับพระเจ้าจะให้สันติสุขนี้เป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนกับโลกให้นะครับสันติสุขนี้นะครับเป็นสันติสุขแบบไหนฮะเป็นความสงบภายใน มันอิ่มนิ่งอยู่ข้างในเลยนะนะครับเป็นความสงบภายใน เพราะคำว่าสันติสุขนะฮะเป็นสันติสันติแปลว่าสงบนะสงบที่มีความสุขนะ peace นะครับมันตรงข้ามกับนะฮะ จะความวุ่นวายเลยนะครับข้างในมันจะสงบข้างในมันจะนิ่ง แต่ว่ามันนิ่งแบบมีความสุขไม่มีความตกอกตกใจกลัวภายในมนุษย์ ในจิตใจเลยแต่ในนะฮะไม่มีความตกใจกลัวอยู่ภายใน มนุษย์ทั่วไปเนี่ยนะครับเขาใจไม่สงบนะฮะ มันเหมือนอะไรฮะโอ้โหอันนี้นะครับมันเหมือนสงครามที่อยู่ภายใน โอ้ยสารพัดอย่างเข้ามานะครับเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่ทำให้วุ่นวายใจเหมือนสงครามสู้กันอยู่นั่นน่ะเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาปวดหัวหมดนะครับมึน พี่น้องที่รักครับ ไม่ครับ ไม่ในนามพระเยซู พี่น้องที่รักท่านจะไม่ต้องตกอยู่ภายใต้นะฮะ ความสงครามแบบนั้นนะครับ มันไม่มีความกลัวไม่มีสงครามอะไรภายในเลยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ภายในนี่ทำไมฮะสงบถึงแม้มันมีเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆนะครับมาก